สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์จ้ามื้อนี้พาพี่น้อง ลงไฮ่ลงนาได้มื้อนี้ กินก้อยหอยเชอรี่จ้าพี่น้อง
ให้หน้า
แบบแซ่บเลยจ้ะนี่
ให้หน้าอยู่หลังบ้าน
ให้หน้าอยู่หลังบ้านไปกดเอามา มามามาจ้ะ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยทุกเมนูเลยว่ะ
อืม
อืม อืม
ปากสิเบี้ยวบ่ฮึ
ไม่เอา
มันบอกว่า
อืม
ว่าจะเสียหมอออก
อืม
มื้อนี้มีอยู่ดอกหว่างสี่สิบองศา
หวานเนาะ
ขนาดร้อนๆรถติดว่าซั่นคนหลายหลายข้างนอก
บ่ อืม ทำได้เด่น
ก้นออก พี่รถจากแอร์ไหม
โอ้
อากาศมันร้อนเนาะอยู่บ้านก็เสียไฟหลาย น้ำมันมันถูกเลย อืมแบบนี้ละ
อืม
นี่
หมูยอพี่น้อง หมูยอมาจาก
อุดร
อุดรนะครับ <laughs>
มาจากอุดรหมดแล้วจ้ะเนี่ย
อืม
อันนี้ น้ำเพิ่นลงบึงจ้ะ เก็บมาให้กินแล้วก็ส่งมาให้
งานลงบึง
แซ่บๆนำกันร้อนปานใดเพิ่นก็ไปเก็บมาให้กิน
มันเป็นเหรียญน้ำเนาะ
น้ำก็ร้อน
อืม
น้ำมันบกเด้ สิสาน้ำใส่ตัวก็ร้อนมันว่า สาบ่ได้ ตักให้ลูกโดดเนาะ
อืมนั่นแหละพอมัก
สดน้ำมันร้อน
หัวห่อนเลย กินสามสี่คำ หน้าเหลี่ยมม่องๆละข่อย
กินยังเหือก็ออกดอกพุ่นนี่พี่น้อง มันคือบ้านคือเมืองเพิ่น กินอยู่ห้องแอร์ก็เหงื่อออกเนาะ อืม
ไปกินข้าวนำข้างทาง หม้องได้สตาร์ทรถไว้ หม้องใดบ่มีแอร์ กินแล้วว่าแม่นอาบน้ำ สตาร์ทรถไว้มันจั่งแอร์เย็นท่า
แต่ดีอยู่เด้เหงื่อออกหลายๆผู้ลางคนเหม็นเนาะ
โอ้ย ผัวเจ้าของก็ว่าหอมหั้นเนาะ
หอมหมดแล้วเนาะ
อืม
ปลาตดแล้วหอม
อืม
<laughs> สิบปีมาล่ะสิบปีผ่านไป
อืม
ตีนต่ำขึ้น
เปลี่ยนกรรมกัน
อืมแบบ
มีแต่แนวปุดปุดดีแท้วะ อันนี้ก็กระดูกอ่อนก็ปุด บักหอยก็ปุด
อืมแบบเลย
อืม เอาแล้ว อืม มื้อวานนี่แสดงว่าลืมผ้า ลืมผ้าเช็ดหน้าไว้
อืม
อยู่ในห้องน่ะคักคัก
เป็นยังก็ลืม
เพราะมันได้ย้ายของ มื้อวานไปถ่าย อั่น ไปถ่ายรายการกับอ้ายไผ่ พงศธรนะครับผม รายการ อ่า ลูกทุ่งฟอร์มโฮม
ที่เสียงถึงกีตาร์มื้อนั้นบ่
อืม นั่นล่ะแกะเพลงไปมื้อนั้นล่ะ
ลูกทุ่งหยังก็
พี่น้อง
ลูกทุ่งฟอร์มโฮม
มื้อนั้นเฮ็ดคลิปกินอันยำไส้ตันนะพี่น้องมีพี่น้องถามว่าเสียงผู้ใดเล่นพิณอยู่ข้างหลังเห็นบ่
อืม แกะเพลงอยู่ ทำนองว่ารายการหรือเปล่าก็บ่แน่ใจเป็นเล่นดนตรีแล้วก็ถ่ายอยู่คนละมุม
ไอ้ไผตัวจริงแล้วงามบ่
สวยล่ะเนาะ
หมายถึงว่าผิวพรรณออร่าจังซี้นะ
ก็ ก็โอเคก็ธรรมดาส่ำคือเห็นล่ะ ปกติ
อืมเดี๋ยวลูกโดด
อืม
อืมแซ่บไปเลยก็น้ำมันหอนพี่น้อง
อืมโอ้ย
แซ่บ
ตำกันละพี่น้อง
กำลังคิดอยู่ว่ามันจำกูบ่ได้เนาะ ยังมาคิดแม่นแท้วะ โอ้ย อยากไล่ไม่อยากออกอยากพาเขาก่อนกับว่านะครับ
อืม
อืม
นี่หลายบทเลย
อ้า แซ่บ
อุ้ยนี่มันมีสิบนาทีอยู่อะ
อืมแปดนาทีสิ หิวข้าวแล้ว อืม
เนาะ
อืม
แซ่บเลย
ยังกับบ่แซ่บทำเจียวปะเดี๋ยว
อืม
ฮ้อนบ่
หันขึ้นมาเลยบ่
มันกินไหมเออ
เป็นคนกินข้าวไวเนาะ
อืมเครื่องจักรไง
เลยฮ้อน
สิหิวบ่หิวก็กินข้าวไวเด้อพี่น้อง
อืม จักปั่นเลย สวนเสียนสวนเสียนอยู่เว้ย มันพูดน่ะ
ยังแซ่บตัวญาติกันกิน
มันจะลงแล้วบ่ขึ้นง่าย มันนึกว่าท่าอยู่
อุ้ย
เว้ย
โอ้ โทษพี่น้องเผลอเลย
เป็นไห้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องส่อง เดี๋ยวจะขี่กับต๊ด จะขี้เดียดกันเด้อจ้ะพี่น้อง เอาแบบนี้ล่ะ
อืม อุ้มบ่ถือบ่โดนกับร่างแตกตาย
อยู่ใต้แค่นะลูกเออใต้โต๊ะเนี่ย
เสียสุขภาพดีกว่าเสียมารยาท
นู่น เสียมารยาทดีกว่าเสีย
เสียมารยาทดี
เอ
สุขภาพ
อ
ตะกี้
ตะกิดอยู่พี่ครับเพิ่มความ
อืม ยืนพร้อม ว่ามันแล้วสิลุกหนี้จากมันได้แล้วยืนกิน เอฟซีเพิ่นว่า
อืม
นั่งกินบ่คักนะพี่น้อง
หมูยอแซ่บผมมักของอุบล
อันนี้ของไป
ของอุดร
ของมัน ของอุดรอันนี้
มันอยากจะเจ้าเนาะ
มื้อนี้บอกว่าอยากซดน้ำ เพิ่นเลยต้มแซ่บ แซ่บอีหลีบัดนี้
มันมาต้มแซ่บเนาะ อิ่มบ่ มันเขาเศร้าเหรอ
อิ่มแล้วของ อิ่มแล้วของเซา หลายโพด
มันจะเป็นนักตอนแรกพุ่นล่ะ
อืม มื้อแลงสิกินมื้อแลงสิกินแค่มาม่าก็พอแล้ว
มันแซ่บ อืม
ไม่กินอะไร คิดว่านะ
อืม
อืม
พวกเศร้าแล้ว
ไม่กิน
ต้นบนน่ะ ตอน
ครับ
โอ้ ฮ้อน บ่ได้ฮ้อนเนาะ เหงื่อมันไหล อากาศก็เย็นอยู่เพราะมันมีแอร์อยู่ มันกินเผ็ดเผ็ดอั่น พวกนี้ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดนี่ แม่นเพิ่นเลยล่ะ
เอาพันดี
คำสุดท้าย
อืม โกบนเขาน้ำเฮาเลย
อืม
มันกินสองคนมันยังเหลือหลาย
มีแต่ผู้ถ่วงว่าจ่อย ก็จ่อยลงอีหลีนั่นแหละบะ เพราะว่า เห็นกินกินนี่บ่แม่นหยังเดะพี่น้องก็กินในเวลาปกติ ยามมื้อแลงก็กินเทื่อหนึ่งสองมื้อละสองเทื่อ ยามมื้อแลงก็กินบ่เลิก อันเก่านี่โอ้เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกกว่าสิเฮ็ดแล้วอะห้าหกทุ่ม กินข้าวก็พู้นล่ะตีหนึ่งตีสอง มันเลย อ้วน เพิ่นก็สิว่า อั่น จักอ้วนหม้องใดเพิ่นสิว่า
อ้วนมันลงพุง
มันลงพุงครับผม
มันสิโผล่
ของผมออกข้างข้าง หน้าก็เต็ม
อืมสังเกตเกือบหกหาเนาะ หกหาแล้วเนาะ
หกสิบหกพู้น
หกสิบหก เดี๋ยวนี้เพิ่น หกหกสิบบอกหกสิบเอ็ด
หกสิบสอง
มันไปเปลี่ยนเลน ตีกลองมัน ทำออกกำลังกาย
อืม โอ้ยหมูบักหลายหมูสดพี่ อืม
วันนี้ให้แฟนปิดรายการจ้ะพี่น้อง
เอาบ่ มื้อนี้เรากิน
ก้อยหอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง
เอ่อก้อยหอยเชอรี่กับต้มแซ่บหมูกระดูกอ่อนนะครับ อิ่มแซ่บ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
แซบนัวครัวอีนางทิพย์จ้า
ครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ